สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฮะกลับมาอีกครั้งกับนายเก่งแควนแมนยูนะ วันนี้จะมาแหลงเรื่องที่เซอร์จิมประกาศกลางพอดแคสต์นะ บอกให้โอกาสอาโมริม สาม ปีเต็ม จากที่เซอร์จิมไปพูดในพอดแคสต์นะครับว่าเขาจะให้โอกาสอาโมริมคุมทีม สาม ปีเต็มมัน และเชื่อมั่นว่าโค้ชคนนี้เก่งแน่นอนดีแน่นอนและพาทีมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคำถามคือ ทำไมต้องแหลงพันนั้นอ่ะพี่ทำไมต้องแหลงขนาดนั้นทำไมต้องเสียงดังขนาดนั้นแน่นอนนะว่าการให้โอกาสโค้ชเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ตอนนี้นะเราอยู่ในยุคที่สื่อพร้อมจับจ้องตลอดเวลานะแหลงอะไรไปมันจับไปเป็นประเด็นหมดเลย แล้วถ้าอโมริมทำทีมดีผลงานเข้าตานะไม่มีปัญหาเลยนะ ให้โอกาสต่อได้เลยสบายๆแต่ถ้าทีมยังแย่อยู่พันนี้นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้อยู่พันนี้นะ แล้วบางทีนะอาจจะหลุดการเล่นบอลยุโรปอีกปีก็ได้นะ รับรองคำพูดนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายพี่จิมทันทีนะ แหลงพันนี้นะเหมือนถูกมัดมือชกนะว่าต้องให้เวลาสามปีจริงๆนะครับแล้วถ้าทีมไม่ไหวนะอโมริมหมดมุกนะต้องปลดกันจริงๆงั้นเซอร์จิมเองนั่นแหละจะถูกมองว่าเป็นคนไม่รักษาคำพูดนะจากภาพลักษณ์ผู้นำดุดันเด็ดขาดปลดคนนั้นปลดคนนี้กลายเป็นตัวตลกทันทีเลยในสายตาสื่อและแควนบอลนะครับบางครั้งนะเซอร์จิมนะการสนับสนุนแบบเงียบๆน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะดีกว่าออกมาแหลงผ่านสื่อพันนี้นะไม่รู้แกคิดอะไรตอนนั้นนะ แล้วเซอร์จิมกับอาโมริมเหมือนกันอย่างแรงเรื่องหนึ่งก็คือชอบแหลงออกสื่อนะ อาโมริมก็บอกสื่อชัดเจนเหมือนกัน เล่นแต่หลังสามนะไม่เปลี่ยนเด็ดขาดนะครับเชื่อมั่นอย่างแรงพอแหลงออกไปเท่านั้นเนี่ยกลายเป็นติดกับดักตัวเองไม่กล้าเปลี่ยนแม้ทีมอีเล่นแย่พันธุ์พืชก็ตามหรือคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วกลัวเปลี่ยนแล้วจะเสียหน้าเสียความนะทั้งที่ความจริงแล้วผมว่าอาโมริมก็รู้นะโค้ชระดับนี้เขารู้กันหมดแหละ ว่าฟุตบอลมันต้องยืดหยุ่นและกล้าปรับตัวเสมอ แต่ฮั่นเลย ติดกับดักตัวเองไงแหลงไปแล้วไงเปลี่ยนไม่ได้ สุดท้ายนะทั้งเซอร์จิมและอโมริมนะ ติดกับดักตัวเองเพ่คนหนึ่งติดกับดักกับคำมั่นว่าจะให้สัญญาสามปีนะรอบนี้เลยทำทีมทำทีมเลิกผันบื้อก็ไม่กล้าไม่กล้าปลดแล้วอีกคนหนึ่งก็เหมือนกันไม่เปลี่ยนระบบทำทีมเบอร์ผันพื้ก็หลังสามอยู่วันเนี่ย บ้าบ้าเพสุดท้ายเหนื่อยใครอ่ะเหนื่อยแควนบอลนี่แหละต้องมาดูบอลแบบทุเรศทุรังทุกสัปดาห์นะดูทีมเอาตัวรอดเป็นนัดนัดไปไร้ทิศทางแนวทาง เมื่อก่อนลุ้นแชมป์ลุ้น top four นะตอนนี้อย่าตกชั้นเป็นพอนะเปรตแท้กับการบริหารทีมแปลกๆนะคอยแลตา ผมว่ามันต้องมีสักคนแหละที่ต้องกลืนน้ำลายตัวเองนะไม่อาโมริมหลังสามก็เซอร์จิมปลดโค้ชนี่แหละแต่แลแล้วนะดูทรงแล้วเซอร์จิมนี่แหละน่าจะเสียมาก่อนเพื่อนนะเพราะแหลงมากเกินไปนะครับนี่แหละสำนวนไทยที่บอกว่าปลาหมอตุยเพราะปาก คิดเห็นกันยังไงฮะ ฝากคอมเมนต์และกดติดตามกันมั่งดาขอบคุณครับ